ตอนนี้เรามาชมไร่หมุนเวียนของชาวบ้านนะครับ นี่เป็นข้าวไร่นะครับกำลัง ขึ้นงอกงามดีนะครับ ถ้ามีหมอกลอยจะสวยมากนะครับ แต่เรามาวันนี้มันครึ้มๆหน่อย แต่บรรยากาศก็ดีมากนะครับ ต้องหาโอกาสมาช่วงที่ กำลังจะเก็บเกี่ยว อีกสักครั้ง เจอเพื่อนแล้ว โซเร็วเร็ว เจอเพื่อนแล้ว สวยงามมากนะครับ เข้าไร่บนดอย ครับให้ชมบางส่วนนะครับ